ขอความเจริญงอกงามในพระพุทธธรรมจงมีแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ลำดับนี้เป็นวาระการสาธยายธรรมของวัดพุทธธรรม ซึ่งมีพระราชธรรมเวทีเป็นเจ้าอาวาส วัดตั้งอยู่ที่ 8910 South Kingsley Highway เมือง Willowbrook รัฐอิลลินอยส์ มีเนื้อที่ 10 เอเคอร์ หรือ 25 ไร่ เริ่มสร้างวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 เป็นเวลา 35 ปีแล้ว มีพระธรรมทูตจำพรรษาในปีนี้ 5 รูป ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์ทุกประการ มีการสอนธรรม ปฏิบัติธรรม แก่ประชาชนชาวไทย และนำปฏิบัติกรรมฐาน แก่ชาวอเมริกันและชนชาติอื่นๆที่สนใจเป็นประจำ ต่อไปนี้ขอทุกท่านได้ฟังการสาธยายในพระธรรมทายสูตรต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาถปินติคสะอาราเม ตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวเต ภาทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา ธัมมทายาธาเมภิกขเวภวทา มาอามิสทายาทานอาทิเมตุมเหสุอนุกัมปานกินติเมสาวกาธรรมทายาธาภวัยยุงโนอามิสทายาธาติตุมเหจะเมภิกขเวอามิสทายาธาภวัยยาธาโนธรรมทายาธาอามิสทายาธาตุสาวกาวิหารันติโนธรรมทายาธา ตุมเหจะเมภิกขเว ธัมมทายาทาภวยาทาโนอามิสทายาทาตุมเหปิเตเตนเตหานิสภาวยาทา ธัมมทายาทาสัตตุสาวกาวิรันเต โนอามิสทายาทาเต อหัมปิเตนะนาตาทิโสภวายังธัมมทายาทาสัตตุสาวกาวิรันเต โนอามิสทายาทาเตตัสมาติหะเมภิกขเว ธัมมทายาทาภวทา มามิสทายาทา อาทิเมตุมเหสุอนุกัมปานกินติเมสาวกาธรรมทายาทาภวายุงโนอามิสทายาทา อิทัมมโวชะภควานอิทางวัตวานสุขโต อุทายาสนาวิหารังปวิเส ตัตระโคอายสมาสาริปุตโต อาจิระปกันตัสสะภควโต ภิกขุอามันเตเส อาวุโสภิกขโวเต อาวุโสติเตภิกขุ อายสมโตสาริปุตัสสะปัจจัสโสสงอายสมาสาริปุตโตเอตถโวจา กินตาวตานุโคอาวุโส สัตุปวิวิตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกังอนุวิสิขันเต อิตาวตาจปนา สัตตุปวิวิตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกมนุสิขันเตเต ทุระโตติโคภยังอาวุโส อาคาชยามา อายสมโตสาริปุตตัสสะสันติเก สาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวมาวุโสติโค เตปิโคอายสมโตสาริปุตตัสสะปัจจัสโสสง อายสมาสาริปุตโตเอตถโวจา กิตาวตานุโคอาวุโส สัทธุปวิเวตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกังนานุสิขันเต อิทาวุโสสัทธุปวิเวตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกังนานุสิขันเต เยสัญจาธัมมานังสัทธาปหานมาหาเตจะธัมเมนะปชาหันเตเต อิมินาทุติเยนะทาเนนะเทราภิกขุคาริหาภวันเต พาหุลิกาจัสสาธิลิกา โอกมาเนบุพังขมาปวิเวเกนิคตทุราเต อิมินาตติเยนะทาเนนะเทราภิกขุปะคะ
ภวันติ
เทราวุโสภิกขุ อิเมหิเตหิทาเน คารายหาวันเต กิตตาวตาจปนาวุโส สัตถุปวิเวตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกมนุสิขันติ อิทาวุโส สัตถุปวิวิตัสสะวิหรโต สาวกาวิเวกมนุสิขันติ เยสัญจะธัมมานังสัทธาปหานมาหาเตจะธัมเมปนปชานติ นาจะภาหุลิกาโหนเต นาสาธิลิกา โอกมาเนนิขิตาทุรานปวิเวเกภุพังกมาตัตราวุโสเทราภิกขุ เตหิทาเนหิปาสังสาภวันติ ตัตราวุโส โลโภจะปะหะโก โทโสจะปะปะโก โลภัสสะปัญหานายาโทสัสสะจะปะหานายา อัตถิมัชฌิมาปฏิปทา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจะสาวุโส มัชฌิมาปฏิปทา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายสังวัตติ อายเมวะอริโย อาทังคิโกมัคโค สยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาอาวุโส มัชฌิมาปฏิปทาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายนิพพานายสังวัตติเต ตัตราวุโส โกโทจะปะปะโก อุปสมนาโหจะปาปะโก อัคโคจะปาปะโก ปาโนจะปาปะโก หิสาจะปาปะกา มัชฌิม ปาปะกังจะ
มายาจะปาปิกา
กัง สาทายังจะปาปะกังสัมโพจะปาปะโก สารัมโพจะปาปะโก มาโนจะปาปะโก อาติมาโนจะปาปะโก มะโคจะปาปะโกปมาโทจะปาปะโก มัทสาจะปหานายาปมาทัสสะจะปหานายา อัตถิมัชฌิมาปฏิปทา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายา สัมโพธายานิพพานายสังวัตติกตมาจะสาวุโส มัชฌิมาปฏิปทานจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายา สัมโพธายานิพพานายสังวัตติ อายเมวะอริโย อาทังคิโกมัคโค ไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ หยังโคสาอาวุโส มัชฌิมาปฏิปทานจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายา สัมโพธายนิพพานายสังวัตติเต อิธรรมโวจาอาสมาสาริปุตโต อัตมนาเตเปโค อายสมโตสาริปุตตัสสะภาสิตังอภินันทุนติ พระธรรมเทศนานี้ ชื่อว่าธัมมทายาทสูตร ทรงแสดงแก่พระภิกษุจำนวนหนึ่ง ที่ได้เข้าเฝ้า ขอฟัง พระพุทโธวาทณพระเชตวันวิหารใกล้กรุงพาราณสี ในพระธรรมเทศนานี้ พระพุทธองค์ได้ทรงตักเตือนภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทเถิดอย่าเป็นอามิสทายาทเลย เรา ตถาคต มีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่า ทำอย่างไรเนาะสาวกของเราจะพึงเป็นธรรมทายาทจะไม่พึงเป็นอามิสทายาท ถ้าพวกเธอเป็นอามิสทายาทไม่เป็นธรรมทายาทแล้ว ทั้งเราและพวกเธอ ก็จะถูกวิญญูชนติเตียนเอาได้ แต่ถ้าพวกเธอเป็น ธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาท ทั้งตัวเราและพวกเธอจะไม่ถูกวิญญูชนติเตียน มีแต่ จะสรรเสริญอย่างเดียว ฉะนั้น พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทอย่าได้เป็นอามิสทายาทเลย โดยทรงยกตัวอย่าง มีภิกษุสองรูป กำลังหิวโหยมาเข้าเฝ้า ขณะที่ได้เสวยอาหารเรียบร้อยแล้ว ยังมีอาหารเหลืออยู่ ตรัสกับภิกษุทั้งสองว่า ถ้าจะฉันอาหารที่เหลือนี้ก็ได้ รูปหนึ่งคิดว่า อาหารเหล่านี้ จะถูกทอดทิ้ง เราก็กำลังหิว จึงฉันอาหารบรรเทาความหิว ขอเป็นอามิสทายาทของพระพุทธองค์ส่วนอีกรูปหนึ่ง ไม่ฉันยอมหิว โดยพิจารณา ว่า ไม่ขอเป็นอามิสทายาท ขอเป็นธรรมทายาทของพระพุทธองค์ จึงทนหิว ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งคืน พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญรูปที่เป็นธรรมทายาทว่า เป็นการปฏิบัติ เพื่อเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ขัดเกลา เลี้ยงง่าย ปรารภความเพียร แก่เธอสิ้นกาลนาน พุทธองค์ตรัสเพียงเท่านี้ก็เสด็จลุกจากอาสนะ หลีกไป การที่ตรัสเพียงเท่านี้ทำให้ภิกษุเหล่านั้นรู้สึกมืดแปดด้าน ไม่เข้าใจในความหมาย จึงพากันขอร้องท่านพระสารีบุตรเถระ โปรดอธิบายขยายความข้อธรรมนั้น พระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญามากไม่มีสาวกอื่นเสมอท่าน เป็นรองเฉพาะพระพุทธองค์เท่านั้น เนื้อความพระธรรมเทศนานี้ จึงแจ่มแจ้งแก่ท่านทันที จึงได้อธิบายขยายความเนื้อความว่า เมื่อพระพุทธองค์เสด็จอยู่ สงัดแล้ว พระสาวกไม่ศึกษาความสงัดตาม ตรัสละธรรมเหล่าใดแล้วพระสาวกไม่ละธรรมเหล่านั้น ยังมักมากย่อหย่อนเป็นผู้สำคัญในการ ท้อถอย ทอดธุระ ในความสงัด ฉะนั้น เราสาวกทั้งหลาย ทั้งเป็นเถระมัชฌิมะ และนวกะ จะถูกวิญญูชนพึงติเตียนได้ ก็เพราะเหตุนี้ แต่เมื่อเสด็จอยู่สงัดแล้ว พระสาวกย่อมศึกษาความสงัดตาม ตรัสละธรรมเหล่าใดแล้วพระสาวก ละธรรมเหล่านั้น ไม่เป็นผู้มักมากไม่ย่อหย่อนทอดธุระท้อถอย เป็นผู้นำในความสงัด เพราะเหตุนั้นเหล่าพระสาวกทั้งเถระมัชฌิมะและนวกะ ย่อมได้รับ ความสรรเสริญ จากวิญญูชน พระเถระเจ้าได้อธิบายขยายธรรมที่ควรละซึ่งเป็นธรรมลามก คืออุปกิเลสโทษเครื่อง ที่ทำให้เศร้าหมอง16ประการ โดยจัดเป็นคู่คู่ดังนี้ อภิชฌาวิสมาโลภะ ความโลภไม่จบสิ้น คอยเพ่งเล็งตลอดเวลา คู่กับโทสะความร้ายกาจทำร้ายผู้อื่น โกธะความโกรธจิตใจขุ่นมัว คู่กับอุปนาหะ ความผูกโกรธไว้ คือพยาบาท มัคคะความลบหลู่บุญคุณท่าน คู่กับปราสะ ยกตัวตีตนเสมอ อิสสา ความริษยาเห็นคนอื่นได้ดีทนไม่ได้ คู่กับมัจฉริยะตระหนี่ถี่เหนียว มายาเจ้าเล่ห์ คู่กับสาธยะโอ้อวด ธัมภะหัวดื้อ คู่กับสารัมภะแข่งดี มานะถือตัวอติมานะ คู่กับอติมานะดูหมิ่น มะทะความเมา คู่กับปมาทะความประมาทเลินเล่อ นี้คือธรรมลามก เพราะนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดมีความทุกข์ไม่รู้จบสิ้น ฉะนั้นจึงชื่อว่า เป็นธรรมลามก ที่ควรละโดยแท้ จากนั้นพระเถระเจ้าได้ยกหัวข้อธรรมสำหรับเป็น เครื่องละธรรมลามกเหล่านั้นเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติสายกลางคือมรรคมีองค์8 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ ทั้ง8ประการนี้เป็นธรรมเพื่อละอุปกิเลสทั้ง16นี้ได้ ทำความเห็นความรู้ย่อมเป็นไปเพื่อ เข้าไประงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน นี้คือเนื้อความย่อที่พระเถระเจ้า ทำให้พระเหล่านั้นเข้าใจได้ จึง ชื่นชมยินดีใน คำของพระเถระเจ้าโดยทั่วหน้า สรุปความว่า ความในพระธรรมเทศนานี้ คำว่าอามิตรคือวัตถุสิ่งของหมายถึงปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ไม่ควรให้ความสำคัญมากนักเพราะไม่พ้นจากทุกข์ได้ 2. ธรรมะ คือคำสอนปฏิบัติตามคำสอน เพื่อความพ้นทุกข์แท้จริง ทายาทคือการเข้ารับเอาไว้เป็นสมบัติตน ทรงสรรเสริญธรรมทายาทเพราะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้นั่นเอง ทรงมีความเอ็นดู ในหมู่สาวก ให้อยู่อย่างสงัดสำรวมกายวาจาใจปฏิบัติ ในมัชฌิมาปฏิปทาเพื่อละธรรมลามกทั้ง16อย่าง ก็จะได้ตรัสรู้และเข้าถึงนิพพาน ขอจบ การบรรยายเพียงแค่นี้ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ทุกท่านเทอญ